เฮียโฉ ทำรวย มาพบกับเฮียโฉอีกแล้วเกมที่มีชื่อว่า Monkey King เอาละฮะเรามาด้วยทุน สามร้อยนะ เรามาดูตารางการจ่ายกันก่อนดีกว่า ปื๊บปื๊บมีอะไรกันบ้าง แต่จริงๆเกมนี้เคยเล่นแล้วนะ หรือเปล่าวะ อืมไม่แน่ใจ อ่าอ่าอ่าเนี่ย free spin free game ป๊าบไป อย่าลองเล่นดูก็รู้เองนะท่านผู้ชม เราจะ bet ที่อ่า สักแปด โอเคลองกดดูก่อนนั่นนั่นน่ะโอ้โห กดปุ๊บแตกปั๊บท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อโอ้โห โอ้โห แตกต่อเนื่องท่านผู้ชม แตกโบแตกโบเลยอ่ะ เนี่ยฮะถ้าได้กระบองก็จะ กระบองมังคีคิงอะ อือหือ ยกแผง เออเออ กระบองมาอีกมาอีก อือหือ น้ำเต้ามา ชื่อ เออ โอ้โหนี่คือการคลิกครั้งเดียวนะฮะ เป็นพันแล้วฮะท่านผู้ชมจากเอาเขาทุนมาสามร้อยนะ โอ้โหรางวัลก้อนโต พระเจ้า คลิกครั้งเดียวเปิดเกมนะได้เรื่องเลยอะ อืม รางวัล super mega นะ ปึ๊บแปดแปดแปดเลขสวยเลยนะ ถึงพันแล้วชมเดี๋ยว bet ขึ้น bet ขึ้นหน่อยสักร้อย อยากเห็นแบบจังหวะตอนมันเมื่อกี้ โบโบโบเลยเพิ่งกดครั้งแรกนะผู้ชม เย็ดขี้แตกรัวๆเลย อย่าบอกนะ scatter เข้าอีกโอ้โหเกมนี้ต้องเล่นแล้วแหละอ้าวเข้าจริงๆด้วยท่านผู้ชม ชิบไปฮะ free game แปดครั้งนะเรามาเริ่มกันเลย เราเดินกินน้ำก่อน เออมา <laughs> ปั๊บค่อยๆหมุนไปนะ อืม ไปฮะเอ้ากระบองฟาดพัว กระบองสองตัวพัวพัวโอ้โห อีกมาอีกหนึ่งนะฟาดไปอีกนะ เห็นไหมท่านผู้ชมเวลาฟาดครั้งหนึ่งปุ๊บมันจะเป็นการเปิดการมองเห็น ที่แถวมันจะเพิ่มขึ้นมาอีกสักหนึ่ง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 ช่อง เออ โอ้โห โทโทนะรางวัลโทโท หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้านะ สองพันแล้วผู้ชม ธรรมดาฮะเบ็ดร้อย เดี๋ยวรอบหน้ามาทำคอนเทนต์เบ็ดพันดีกว่า ถ้ามีทุนนะนะ <laughs> ผมขอเมียไปได้แค่นี้ ไปต่อฮะ scatter ฮะ จ้า สี่ตัวท่านผู้ชมโอ้โห ปั่นฟรีสิบครั้งฟรีเกมนะ ไปฮะ เออ ไม่แตกนะ อ่ามากระบอกมาฟาดปัวปัวปัว เออ ปั๊บมาฮะ scatter ฮะ อีไม่มาเนี่ย สามตัว หนึ่งสองสามไม่มีนะ scatter แต่ไม่เป็นไรนะคูณสามอยู่ มามามา ปั๊บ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  ไม่ได้นะผลไปต่อเลย ไปฮะคูณห้าฮะ ผลไปปุ๊บโอ้กระบองสามตัวฟาดโบ๊ะโบ๊ะ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเลยฮะ โอ้โหคูณหกละลืมท้อ แต่เราไม่ท้อฮะเราสู้ต่อฮะ ไปตะไปฮะ ชา อ่ารางวัลก้อนโตนะ สองพันสามร้อยหกสิบนะ อือแซบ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  สามตัวครับโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะโอ้โห กระบอมเศษนะ คูณแปดไปเลยจ้ะ อือหือรางวัลโตโต้ สี่พันนะสี่พันสามร้อยสิบอ่ะ ชื่อมามามาต่อเลย โอเค เราเบ็ดขึ้นอีกไม่ดีไหม เบ็ดขึ้นอีกดีไหมนะ ยังไงต่อดี อืมโอเคกดไปเลย เบ็ดร้อยเหมือนเดิมแหละ อืมไป ขี้เกียจกดอ่ะ auto นั่งลุ้นดีกว่า โอ้เพราะว่าเวลาผมผมพูดเวลาฝอยอ่ะเออผมจะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยกดปุ่มเท่าไหร่ <laughs> ผมชอบแบบปั่น auto ไปก็พูดคุยกับคนดู เออไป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 เออเจมาจ้า แซบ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 อืมเอ เออกินเล็กกินน้อยกินเล็กกินน้อย ฮึกระบองเออเออ สิบมา กระบองอีกอืมอืม ตีเข้าครับ อือหือ ไปต่อ กระบองเออ รางวัลก้อนโต อู้สองพันแล้วครับชม อือหือ รางวัลไม่กล้านะ ชื่อ สี่พันสามร้อยห้าสิบห้านะ ไก่เลยผู้ชมจะหมื่นแล้ว เออ ไปกันต่อครับ ผมไม่อยากให้มันลดเลย ผมจะเพิ่มเบ็ดหรือจะยังไงดีให้มันถึงหมื่น งั้นเพิ่มเบ็ดเลย แล้วก็ปั่น auto ไปเลย สักสิบครั้งนะ ไปแล้วฮะสองสองพันอ่ะเอ้ยสองร้อยอ่ะ ไปแล้วฮะอีกสองร้อยฮะ แตกเถอะแตกเถอะ ไปแล้วอีกสองร้อยฮะโอ้ย ไปแล้วอีกสองร้อย เอ้ยน้ำเต้ายังมาให้อยู่ เออนี่ฮะพอแตกครั้งหนึ่งเท่าไหร่ฮะ ถ้าเบ็ดเยอะมันก็ได้เยอะนะ สี่พันเลยทีเดียวสี่พันห้า ถึงหมื่นแล้วผู้ชม ถึงหมื่นแล้วท่านผู้ชม เอ้ยปล่อยแล้วอีกสอง แตกให้หน่อยสุดท้ายละ สุดท้ายละ มันปั่นออโต้อะถึงหมื่นแล้วผู้ชมก็ กลับมาพบกันใหม่ เกมหน้านะฮะ สวัสดีครับ